ตามกันต่อนะคะสำหรับคดีที่ในเพลินผู้ต้องหาจุดไฟเผาพ่อค้าแตงโมตายทั้งเป็นนะคะเป็นคดีที่โหดเหี้ยมมากๆนะคะซึ่งเขาเองก็ยอมสารภาพแหละค่ะว่าคือเป็นเพราะหึงหวงเมียเก่านะคะแต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือเรื่องราวนี้มันสะกิดแผลใจเขา
อ๋อ
เขาเคยมีเมียก่อนหน้านี้มาเมียก่อนหน้านี้ก็นอกใจเขาเขาก็ยิงเมียตายไปแล้วรอบหนึ่งติดคุกมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
พอมาเจอเหตุการณ์นี้อีกก็เลยแบบไม่ไหวจริงๆก็เลยก่อเหตุการณ์แบบนี้นะคะก่อนอื่นไปฟังคำรับสารภาพกันค่ะ
ค่ะ
พี่เพลินทำคนเดียวหรือเปล่าคะ
ครับคนเดียวครับก็มันอัดอั้นตันใจเรื่องเขาเป็นเพื่อนเรามาคบชู้กับแฟนนะครับกับภรรยาผมก็เลยอารมณ์ชั่ววูบครับขอโทษฝากขอโทษเขาผ่านสื่อด้วยนะครับ
ในเพลินเปิดใจระหว่างถูกคุมตัวไปขังนะคะอ้างว่ารู้สึกอัดอั้นตันใจหึงหวงที่นางสาวนุการดาเมียเก่าไปอยู่กินกับผู้ตายซึ่งเป็นเพื่อนของตนที่รู้จักกันสามปีรู้สึกเหมือนถูกแทงข้างหลังนะคะและปมนี้มันไปสะกิดแผลเก่าในใจเขาเนื่องจากว่าเมียคนแรกก็คบชู้อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะเขาบอกว่าเมียคนแรกของเขาก็คบชู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นตนเองตามไปยิงแฟนใหม่จนเสียชีวิตติดคุกไปเก้าปี
ค่ะ
พอออกจากคุกมามาคบหากันกับนางสาวนุการดาหนึ่งปีก็มาเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกและนอกจากเรื่องชู้สาวแล้วยังมีปัญหาเรื่องรถกระบะด้วยค่ะที่นำไปจำนำร่วมกัน ห้าหมื่น บาทยังต้องช่วยใช้หนี้แต่เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานางสาวนุการดาอ้างว่าจะนำรถไปขนของจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยเกิดความแค้นสะสมขึ้นมาก่อนเกิดเหตุในเพลินนั่งรถออกไปทำงานตัดต้นไม้ย่านพุทธมณฑลสายสี่กับเพื่อนที่ชื่อติ๊กค่ะขากลับเห็นรถกระบะจอดอยู่ทั้งๆที่นางสาวนุการดาอ้างว่าขายไปแล้วก็เลยวางแผนจะทวงรถ จากนางคือวางแผนจะทวงรถจากนางสาวนุการดาค่ะคือตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่านัดมาคุยกันแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยจะราดน้ำมันเผาทั้งเป็นคือตั้งใจจะเผานางสาวนุการดานะ
อ๋อ จะไปเคลียร์กันเออ
อ่า
ๆ
แต่บังเอิญว่าคือพอนัดมาแล้วไม่เจอกันไม่เจอฝ่ายหญิงค่ะ
เออ ๆ
ดันมาเจอนายราเชนผู้ตายก็เลยบันดาลโทสะนะคะข้อมูลเพิ่มเติมก็เห็นบอกว่ารถขายแตงโมสีขาวเหมือนกันแต่ไม่ใช่รถกระบะของผู้ต้องหาค่ะรถของผู้ต้องหานั้นคือจอดอยู่ใกล้ๆกันแต่มันคนละคันกันนะที่เห็นมันไม่เห็นตรงนั้นค่ะมันจะมีกระบะสองคันจอดอยู่ใกล้กันนะคะเอาไปฟังเสียงคุณตำรวจกันหน่อยค่ะ
สาเหตุส่วนที่คือความแค้นโดยส่วนตัวนะครับ ก็หึงหวงว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วมันก็ทำเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะตัวเองก็มีประวัติก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเกิดเหตุซ้ำซ้อนครั้งที่สองผมก็สอบถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยอมรับผิดไหมนะครับ ยอมรับผิดตลอดข้อกล่าวหานะครับ แล้วก็ที่ทำลงไปเพราะว่า อารมณ์นะครับ แล้วก็หึงหวงที่เกิดขึ้นนะครับ
ชัวร์ชัวร์
คุณผู้ชมพนักงานสอบสวนสนบางโพงพางเปลี่ยนข้อหาจากพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยกระทำการทารุณกรรมและวางเพลิงเผาทรัพย์นะคะเดี๋ยวนำตัวในเพลินเนี่ยไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้ฝากขังวันนี้พร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ
สาเหตุส่วน
โอ้นะยิงคนตายมาก่อนหน้านี้นะติดคุกมาเก้าปี
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่งจะออกจากคุกเมื่อปีหกสี่นี่เองวันนี้ก็ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ
กลับอยู่ที่เดิม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ